ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่สามารถไปทำเป็นขนมปังไส้กรอก ขนมปังไส้หมูหยอง ขนมปังไส้ไก่ได้นะคะ ก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีเป็น นมสดค่ะ เนยละลายนะคะ เป็นนมข้นจืดค่ะ แป้งขนมปังค่ะ แป้งเค้ก เป็นเนยสำหรับทาหน้าขนมปังนะคะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ค่ะ เกลือป่น ยีสต์ แล้วก็เป็นไข่ไก่ที่จะผสมกับนมข้นจืดเพื่อระหว่าง เอาไว้สำหรับทา ก่อนที่จะเอานำเข้าอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องร่อนแป้งก่อนนะคะ โดยนำแป้งเค้กแล้วก็แป้ง ขนมปังร่อนรวมกันค่ะ ประมาณสัก2รอบนะคะ ค่ะแล้วก็ร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แป้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมอื่นๆต่อกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำส่วนผสมของยีสต์ค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ นำนมสดค่ะหยอดลงไปในยีสต์ นะคะ เพื่อ ให้ยีสต์นั้นเกิดปฏิกิริยาก่อนนะคะ สักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็แยกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เดี๋ยว ตัวของยีสต์จะทำปฏิกิริยาจนเป็นฟองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำของตัวขนมปังกันนะคะ อันนี้คือแป้งเค้กกับแป้งขนมปังที่ร่อนรวมกันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น ยีสต์ที่แช่ไว้ในนมนะคะ เนยทำละลายแล้วค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วเราก็คนให้ละลายกันนิดนึงนะคะ เข้ากันก่อน จากนั้นตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตีพอไข่แดงแตกนะคะ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นไตค่ะ แล้วก็เปิดไฟ อ่อนๆค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็วางทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมอื่นๆก่อนค่ะ ค่ะและนี่ก็คือลักษณะของยีสต์ที่ดีนะคะ ทำปฏิกิริยากับนมค่ะ จนฟูฟ่องขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมไปในส่วนผสมของ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ส่วนผสมของนมแล้วก็ไข่ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็จะผสมลงไปเลยนะคะ ค่ะแล้วก็คนเบาๆนะคะ ให้ยีสต์พอละลายค่ะ ไปนะคะเราจะทำแป้งเป็นหลุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ส่วนผสมที่ เราผสมนะคะ ใส่ลงไป ตรงกลางนะคะ ค่ะแล้วก็ค่อยๆใช้ไม้พายนะคะ คนตะล่อมให้เข้ากันค่ะ เมื่อเริ่มจับตัวเป็นก้อนกันแล้วนะคะ เราจะใช้มือนวดค่ะ นวดจนเนียนเลยนะคะ เมื่อเริ่มเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เราค่อยๆใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็นวด นะคะ แล้วก็นวดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ถ้าหากแป้งแฉะเกินไปเราสามารถใช้แป้งนวลได้นะคะ เราจะทาเนยขาวนะคะบนกระมังค่ะ ให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาฟูขึ้นมาแล้ว จะได้ไม่ติดกระมังนะคะ ทาบางๆนะคะ ก็พักเอาไว้นะคะ ใช้พลาสติกแรปค่ะ แรปไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เราแรปไว้ด้านใน1ชั้นก่อนนะคะ ตรงขนมปังแล้วก็แรปด้านนอกข้างบนอีก1รอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ผ้าคลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้ฟูขึ้นมา2เท่าตัวเลยประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะคะแล้วเมื่อ ขนมปังเราขึ้นฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมานวดคลึงกันก่อนค่ะ เราจะโรยแป้งที่ โต๊ะเราก่อนนะคะ เป็นแป้งนวลค่ะ โต๊ะเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ ไล่อากาศเบาๆนะคะ นวดไล่อากาศก่อน ให้เนื้อเนียนค่ะ ให้ เวลานวดนะคะใช้สันมือนะคะยืดออกนะคะ ยืดแป้งออก ได้ทั้งสองข้างนะคะ เราใช้ตัว ตัดช่วยได้นะคะเดี๋ยวเราจะคลึงเป็นเส้นยาวๆแล้วก็จะแบ่งเป็นเท่าๆกันค่ะ ก้อนเล็กๆนะคะ แบ่งไว้เป็น3ก้อนก่อนนะคะแล้วก็ แป้งนะคะครั้งแรกที่เราให้ขึ้นฟูอาจจะแบบดึงยืดออกมาให้ได้บางๆได้นะคะอาจจะมีขาดเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปจะต้องไม่ขาดแล้วนะคะ แล้วก็ นวดเป็นแท่งยาวๆนะคะ แผ่ออกมา ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะคลึงก่อนนะคะ ทาแป้งนวลให้ทั่วค่ะ นะคะแล้วก็ ดันด้านในออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อให้ แป้งกลมค่ะแล้วก็วางค่ะใช้สันมือตรงนี้นะคะวางทาบไว้แล้วก็คลึง ให้แป้งนั้น เนียนกลมสวยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ เอาละค่ะ ทำมือป้องๆไว้เป็นตัวซีนะคะคลึง นวดให้เขา กลมเนียนค่ะ แล้วก็วางพักไว้นะคะ ที่เราวางต้อง โรยแป้งนวลด้วยนะคะ แล้วเราก็จะแรปด้วยพลาสติกแรปไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดน ลมไม่ให้แป้งแห้งแล้วก็เพื่อให้เขาอบอยู่ในพลาสติกก็ทำให้เขาขึ้นฟูค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้ขนมขึ้นฟูนะคะ แล้วก็มาทำแป้งส่วนที่เหลือกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำแป้งส่วนที่เหลือค่ะ ค่ะแล้วนี้เราก็ทำครบทุกอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวางทิ้งไว้ให้ขนมนั้นขึ้นฟูอีกรอบนึงก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่ไส้ค่ะ ค่ะ ระหว่างรอขนมปังขึ้นฟูนะคะ เราจะมาเตรียมนะคะ ส่วนผสมของ น้ำที่จะทาหน้าขนมปังนะคะ ส่วนประกอบก็มีไข่กับนมค่ะ แต่ว่าจะใช้แต่ไข่แดงนะคะ เราก็จะแยก ไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะ เพื่อให้หน้าเราใช้ส่วนผสมนี้เพื่อให้หน้าขนมสวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆเติมนมค่ะ ลงไปในไข่แดงค่ะ ค่อยๆคนนะคะ นมอาจจะใช้ไม่หมดนะคะ ห้ามแยกไข่แดงไว้รอนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ส่วนผสมของ ไข่แดงนั้นแห้งนะคะ แล้วก็จะเป็นไตค่ะ ก็ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้แค่ไข่แดงหรือนมอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้ใช้2อย่างค่ะ จะได้สีสวยกว่านะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราแยกไว้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ขนมปังของเราก็เริ่มฟูแล้วนะคะ ให้จำด้วยนะคะว่าลูกไหนเป็นลูกแรกที่เราทำเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ส่วนผสมของไส้กันนะคะ เริ่มจากไส้กรอกก่อนนะคะ เมื่อจับมาแล้วนะคะ ด้านนี้เป็นด้านบนนะคะ ให้เอาด้านบนลงค่ะ แล้วก็เอาด้านล่าง แผ่ออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกนะคะ เราจะผ่าเป็นรูปกากบาทตรงกลางก่อนนะคะ ความยาวประมาณ1นิ้วนะคะ ความลึกค่ะประมาณ1นิ้ว ค่ะ แล้วก็จะแผ่ขนมปังนะคะ ออกเล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไส้กรอกที่ตัดหัวตัดท้ายแล้วนะคะ วางค่ะ แล้วก็ม้วนค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็วางไว้ในถาดที่เราเตรียมไว้สำหรับอบ เวลาที่เราห่อขนมปังนะคะ พยายามให้เหลือหัวท้ายของไส้กรอกโผล่ออกมาจากขนมปังนะคะ เพื่อจะได้เวลาอบออกมาแล้วจะได้ดูน่าทานมากขึ้นค่ะ มาดูส่วนผสมของหมูหยองน้ำสลัดกันนะคะ ส่วนผสมของหมูหยองน้ำสลัดก็จะมีหมูหยองค่ะ แล้วก็น้ำสลัดโบราณนะคะ เดี๋ยวเราจะยีส่วนผสมของหมูหยองก่อนนะคะ ให้แตกกระจายออกก่อนไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วค่อยนำส่วนของน้ำสลัดลงไปผสมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆยีให้เขาออกมาเป็นเส้นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆผสมส่วนผสมของน้ำสลัดนะคะ ถ้าใส่ทีเดียวลงไปเลยอาจจะทำให้เนื้อหมูหยองนั้นแฉะ แล้วก็ทำให้ขนมไม่อร่อยนะคะ และควรมีช้อนตักแยกน้ำสลัดด้วยนะคะ ไม่งั้นเราจะเก็บน้ำสลัดได้ไม่นานค่ะ แล้วก็ค่อยๆยีค่ะ ให้เขาเข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ได้ไส้หมูหยองน้ำสลัดแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราจะทำการใส่ไส้ขนมปังในไส้หมูหยองนะคะ เมื่อได้ขนมปังที่ขึ้นฟูแล้วนะคะ กดลงกลางนิดนึงค่ะ เพื่อไล่อากาศออก เอาด้านบนลงนะคะ เสร็จแล้วตักไส้หมูหยองค่ะ ใส่ลงตรงกลางค่ะ ถ้าใครชอบแบบใส่น้ำพริกเผาก็ใส่น้ำพริกเผาได้เพิ่มนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราผสมนะคะ แล้วก็ทำการห่อค่ะ ปิดให้มิดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาด้านนี้ขึ้นค่ะ แล้วก็วนอีกรอบหนึ่งค่ะ ให้ขนมปังเป็นรูปกลมนะคะ แล้วก็วางจะใส่ฟอยล์ก็ได้ หรือว่าจะวางแบบนี้ใส่ในถาดอบได้เลยก็ได้นะคะ อันนี้ลองใส่ฟอยล์ดูนะคะ ค่ะ แล้วก็เราเตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ขนมขึ้นฟูเป็น2เท่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเราจะแรปพลาสติกแรปเหมือนเดิมนะคะ เราจะทำการเปิดเตาอบนะคะที่180แล้วก็ใช้ไฟบนค่ะ อันนี้วางเตาไว้ก่อนที่ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ค่ะ แล้วก็ครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ขนมปังแล้วก็เริ่มขึ้นฟูจากเดิมเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทาส่วนผสมของนมและไข่ก่อนนำไปอบนะคะขนมปังของเราสามารถนำไปทอดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้สำหรับนำไปทอดกับนำไปอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมที่เป็นไข่กับนมนะคะ ไข่แดงกับนมมาทาหน้าขนมปังค่ะ ทาบางๆนะคะ วิธีนี้จะทำให้หน้าขนมสีสวยขึ้นนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปอบกันนะคะ ก็ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ หรือจนกว่าสีจะสุกนะคะ ค่ะ เมื่อขนมปังของเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาออกมา วางบนตะแกรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเนยนะคะ มาทาหน้าขนมค่ะ ต้องทาทั้งๆที่ยังร้อนอยู่นะคะ หน้าขนมจะได้เงาค่ะ ดูน่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังไส้กรอกนะคะ กับขนมปังหมูหยองค่ะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำขนมปังไปทอดนะคะ โดยส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปชุบไข่ก่อน แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง แล้วก็ลงไปทอดนะคะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะนำขนมปังที่ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ ทาด้วยไข่ค่ะ ข้างหน้านะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วนำคลุกด้วยเกล็ดขนมปังค่ะ เกล็ดขนมปังต้องเป็นชนิดละเอียดนะคะ คลุกให้ทั่วแบบนี้ค่ะ อย่าจับแรงนะคะ เพราะว่ามันขึ้นฟูแล้ว เราพร้อมทอดแล้วนะคะ แล้วก็วางเรียงเอาไว้ค่ะ ระหว่างนี้ก็รอให้ขึ้นฟูได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็เตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันให้ร้อนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลงทอดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ที่เราต้องใช้ไฟอ่อนเพราะว่า ขนมปังจะได้ค่อยๆสุกนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะนำขนมปังลงทอดค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงกลางนะคะ ถ้าดูอ่อนเกินไปก็ปรับเป็นไฟกลางได้ค่ะ แล้วก็ทอดจนเหลืองสุกเลยนะคะ เราไม่ควรกลับไปกลับมานะคะ เพราะจะทำให้ขนมปังนั้นเป็นรอยกลับด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ข้างในสุกไม่ทั่วถึงกันนะคะ รอให้สุกด้านใดด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับด้านนะคะ ค่ะ นี้เราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นค่ะ ให้มั่นใจว่ามันสุกทั่วถึงกันแล้วนะคะ แล้วก็ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันวางบนตะแกรงนะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมปังทอดของเรานะคะ ไส้หมูหยองค่ะ กับไส้ไส้กรอกนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทานกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้ว